พ่อกันดีให้เนาะ
อืม
มันยิ่งยิ่งถ้าปล่อยผมที่นั่นนั่นน่ะเอาอ่า no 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 ป๊าป๊า no ป๊าป๊า อืม
จอนนี่จอนนี่ อืม
เพิ่นยำผมเออ
อุ้ย มุมนะมุมเตียงอะ
เอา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 ตรงนี้นะลูกนะเอาผมออกนะเอาเอาผมออกผมออกไม่ต้องไม่ไม่ต้องยำเออเอาออกลูกเอาออกเออเออเออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ฟอน <laughs> ฟอน
ฟ้อนคือแม่เร็วฟ้อนพญานาคเร็ว
ฟอนพญานาคคือแม่
เด็บมือขึ้นสูงๆไหม
ฟอนนะฟอนนะโอ้ย
เออนะ รูปตะขาขึ้นมาเลย เออเออ เออเอาพ่อสอนหน่อยพ่อสอน
ฟ้อนฟ้อนไปฟ้อนเร็ว
อ่า
<laughs> แพมเพิร์สเต็มเห็นไหม เห็นตูดหมึกหมึกไหมคะ โอ้ย
เฮินเฮินเออเออเออ บ้า พระเจ้าก็บ่เห็นโมเมนต์นี่โดนนะเนาะ ตัวสิมาพอกันมื้อนี้เด้พี่น้องเอ้ยลูกเต้าเฮาสิโฮมกัน
หมดแล้ ว แบตหมดหรือยังลูก
อะไรนอนดิ
ไปกินนมหรือยังมามาไหม
เมื่อนั้นก็ถามพอโดนมาพอไปจังค่อยนอน
มามาไหม เข้ากลุ่มซื้อบัตรได้นะคะ
ร้อยจักบาทมัน
วันนี้เอ่อ วันนี้เท่าไหร่นะตัวเอง
อะไร
ราคาบัตร
ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้า
อยู่ในกลุ่มสองพันแล้ว สองพันคน
อืมสองพันแล้ว อ้วนตรงไหน เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
อืม ค่ะเข้ากลุ่มได้นะคะ
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บค่ะ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนอะคะ เจ็บคุณหมอคุณหมอมาช่วยหน่อยคุณหมอช่วยหน่อยเลย
เบิร์นเบิร์น
หมอเพชรช่วยหน่อยแล้วหมอเพชร โอ้ยไปไหนโอ้ยจะไปไหนอาหาหมอแล้วอาหาหมออ่านอนลงนอนลงนอนลงนอนเอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ใช่แบตแม่จะหมดแล้ว แม่น้องมาขั้นซืนอยู่นี่
นอนดีๆนอนดีๆโอ้ยดูดูโอ้ยดูคุณหมอ หายแล้วหายแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
นั่งแล้วนั่งแล้วมานั่งมานั่งมานั่ง มานั่งนั่งนั่งหาคนไข้โอ้ยรถลมมาบอก
ทุกคนเห็นบัตรรถมา
อ้าวรถมาโทรหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าหน่อยเร็วๆ หนึ่งหกหกเก้าฮัลโหลฮัลโหลก่อนโทรก่อน หนึ่งหกหกเก้า มีคนเป็นลม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกออกมือปี
เอาโทรก่อนที่โทรก่อนฮัลโหลหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมคะ
ฮัลโหลหมา
ฮัลโหลหมอหมอนะไม่ใช่หมานะหมอหมอ
หมา
หมอหมอไม่ใช่หมา
<laughs> หมา ฮัลโหลหมา
เออฮัลโหลฮัลโหลหมอหมอช่วยหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหลหมอ
ฮัลโหล
หนึ่งหกหกเก้าบอกก่อนกดกดกดปุ๊บกดกดหนึ่งหกหกเก้าฮัลโหลฮัลโหลหมออ่ะ อ่ะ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 ฮัลโหลฮัลโหลหน่อยลูกกดหนึ่งหกหกเก้า
ความบอกเขา
เออฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งหกหกเก้าค่ะฮัลโหลมีคนมีคนมีคนเป็นลมค่ะ
มา
เฮ้ยครับอ่ะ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 
มาไปเลยหน่อย
เออฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่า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 ช่วยหน่อยอ่าช่วยคนไข้หน่อยคนไข้อ่ะมีแต่โทรศัพท์อยู่หันละคนหมอน่ะเร็วๆ
ฮัลโหล
เอาอสมเร็วๆอสมโทร
อาโย
อายุ
อาโย
อสมโทรเร็วๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาแล้ว
รีบมาเร็วรีบมาหน่อย
มาแล้ว
มีคนเจ็บ มีคนเจ็บขาช่วยหน่อย
ชิคขา
ช่วยหน่อย ช่วย ช่วยหน่อยได้ไหมเออเออ
เออ
เออช่วยหน่อยสิอ่ะ เร็ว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 มารีบมา
ที่ไหน
รีบมาเร็ว
ที่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยหน่อยค่ะหมอหมอหมอ ฮัลโหลหมอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลหมอ
อันนี้ก็ทำตาเจ็บได้ผู้หนึ่ง
เออ หมอหมอรับไหม เออโอ้ยข้าจะบอกยังหาลาคนไข้จ้ะ หมอเป็นลม หมอเป็นลมแล้วเออเร็วๆเอาอสมโทรไปโทรโทรเร็วๆ
จะไปดำม
เออเออเออ
ทำตาเจ็บขา
เอามา
เอาไปช่วยไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่
ฮะอ้าวอะไรในนั้น
ไ
เออ เออถุงเท้าเหรอ
ฟ
เออถุงเท้าพลอยใช่เหรอ
จึงเพชร
อ๋อถุงเพชรจ๋าเหรอลูก ของน้องเหรอโอ้ถุงเท้าเหรอโอ้ถุงเท้า
ที่
เออเอออาชีเอาใส่ถุงเท้าหน่อยใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมคะ ฮึด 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 มันดักหยดแล้ว
อื้อ
อุ้ย
ขันเขียว อื้อ
เอาอีกเอาอีก
อื้อ
คนนี้ก็จะทำเหมือนกันนะ
ไม่ไม่
เอาไหมไหม
เอาไหมไหมเฮ้ยกองก้นตัวผู้นี้ก็ไปกองก้นตัวเออเอาเอามาแล้วไปตบผู้นั้นมันตบผู้นั้นมัน
อื้อ กองก้นตัว อื้อ
ตบผู้นั้น
อื้อ
เออ โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยไปแล้ว
สาวบ้านห้วย
ได้
<laughs> นึกว่าโนนสะแบงไม่ใช่เหรอ
ตัว เก็บไปเก็บไป
เก็บไว้ ไงน้องเพชรบอกว่าเก็บไว้เก็บไว้นะคะ
เก็บไป
เก็บไว้เร็ว
ไม่ไม่
คุ้มใส่อยู่คุ้มใส่ถุงเท้าอยู่ มันมีอันเดียวเหรอลูก
มันไม่ใช่ถุงเท้าลูกมันไม่ใช่ถุงเท้า มันเป็นถุงใส่แว่นตาพ่อ
เอานักเรียนยืนตรงยืนตรงเคารพธงชาติ
มันตรงมาเร็ว
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อ
ชาเชื้อ
ฟังอยู่ฟังร้องได้แล้วนะ
อืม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  เอาไงล่ะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อ อ้าวไม่มีใครตอบรับเลย
มันไม่ใช่ถุงเท้า
ไม่ไม่
โอ้โอ้เจ็บแต่ โอ้เจ็บแต่โอ้เจ็บแต่ นี่ มาดิมานี่นี่ ดูนะดูนะดูนะปิ้ว ดูนะดูนะปิ้ว มันดีได้โอ้ยเก่งได้ อายุ
ปิ้ว
โอ้โหได้จริงๆด้วยปิ้ว มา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  ปิ้ว
ปิ้ว
ไปนอนกันยัง
ปิ้
เอาจังไหนจังหวะจังสั้น
ว
เจ้าคือสิบ่นอน
เฮ้ย
ปิ้ว
ง่วงแล้วนะ
ปิ้ว ปิ้ว
ปิ้ว
แม่ง่วงแล้วนะ
ปิ้ว อ้าว
ปิ้วนกป่าป๊า
แม่ง่วงแล้วพ่อนอนแล้วเห็นไหมน่ะ
ฮะ
กดลิงก์ที่ปักหมุด
อ้าวพ่อหลับแล้ว
ปิ้ว
ที่เฟซ
ปิ้ว ปิ้ว
วาย ปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้ว ตุดตุด
ปิ้ว
มันจะโดน
ปิ้ว
มันจะโดนหน้าแม่ง
ดมได้แล้วปิ้ว
สวย กว่านี้จะมีอีก
ไม่ ปิ้ว
เอะ
โอ้โหจริงด้วยอ่ะ
อืม
เก่งมาก
อ
เก่งมากไปเลยื
ม
เก่งมากเหรอ
นอน
เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหม เก่งมาก
ปิ้ว ปิ้ว
โอ้
ปิ้ว
โอ้ย
เออเออ
ยิงยิงไปแก้มเจ้า
ป๊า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  ป๊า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 
ขึ้นในเลนกล้องนะ เฮิร์นเฮิร์น ปีแปบแปบ ปีแปบแปบมามานี่เนี่ย ปีแปบแปบ ปีแปบแปบ
ปาดขาแม่
ขั้นเขียว
แขนอันตันเลย
ปี แบบแบบ
อีแป๊บแป๊บ
ปีแปบแปบ
ปีแบบแบบ ปีแบ
ปีแปบแปบ
บ
พ่อนอนแล้วพ่อนอนแล้ว
ปีแบบ
นั่น
แม่แม่
ยังมีถาดอยู่อ่ะ เอ๊ะทำยังไงถึงจะผ่านหมดนะ ทำยังไง
ผีเหี่ยว
พี่ออกเหรอ อืมอืม อืมโอ้ เอา เอ๊ะเนาะ ความสุขให้เนาะ อืม พี่น้องพรนี่
เอาตัดผม
ระวังร้อนนะนะเพื่อนว่า
มามาขึ้นมานอนเร็ว
พลอยพลอย
ทำไม
มา
ไม่นะ
ไม่
พี่เป็ด
ปีแปะแปะ
พี่เป็ด
ก็จำได้ก็จำได้ง่ายแค่
เออ
แค่
เขาจะบริอาบน้ำไปเลยดิ
อืม
นัดเขาบ่ายโมง
นอนนั่นก็สิยาว อ่า อ่า กิ๊กจับจับ
ถ้าอยู่เขาบัตร
พี่เป็ด
พี่แปะแปะลูกเอ้ยลูกเอ้ยพี่แปะแปะลูกเอ้ย
เออ ลูกป๊าป๊าลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
ลูกป๊าป๊าลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
เอามา
จอนนี่จอนนี่
ลูกป๊าป๊า
โนป้าป้า
ลูกป๊า เอา ลูกป๊าป๊า
เออ
มา
ไปเสียงไปไหม
พ่อ จ๋า
เมื่อย่านใจนะบอก เพชรมณีศรีสุดา
ไป
พลอย
ใคร
พ่อจ๋า
เรียกสิเรียกใคร
จ๋า
จ๋า พลอยจ๋าจ๋าพุ่น
เรียกใหม่เรียกใหม่ เรียก
พ่อจ๋า
เรียกดังๆเรียกอีก
ไปไป
เรียกเอาเรียกอีกเรียกอีกเรียกก่อนเรียกพอจ๋าก่อนเรียกเรียกก่อน
ไป พ่อจ๋า
ฮะไม่มีเสียงตอบรับไปดูสิ อ้าวอ้าว อ้าว
เออ
โอ้ยตายตายตายครับครับโอ้ย พี่แป๊บ นี่ ไม่อมนะไม่อมนะลูกนะมามาให้ยาย อะไร
เออ
ไอ้อ้ายอุ้มแน่
เออเออ
ไอ้อ้ายหยอกแน่ อุ้ยเป็นไร อันเป็นไหนฮะฮะ
พ่อจ๋า
เพชรเรียกเพชรสิ
พ่อจ๋า
สไลเดอร์ตูดเจ็บเลยเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมโอ้นั่นไอ้
ยายยาย
โอ้ ปวดหลังเลยโอ้ปวดหลังเลยโอ้ยายยายยายทวดเดินยังไงนะยายทวดอะทวดเดินยังไง
เว้ยสไลด์เลย
เจ็บไหม
อืมเจ็บไหม เจ็บไหมน้องเจ็บไหมน้องเจ็บไหม
เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บไหมน้อง น้องเจ็บไหม เออ ระวังนะระวังนะอย่า